สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา หมอทิพย์ปราณิชานะคะ วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a Deck นะคะเพื่อนๆเนาะ ในหัวข้อปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะนะ ผ่านจากพลังงานหน้าไพ่ทั้งหมด สาม เด็กด้วยกันนะคะ เริ่มจากเด็กที่หนึ่ง เด็กที่สอง และเด็กที่สาม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เลือกเด็กที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆ เด็กที่หนึ่ง เด็กที่สอง และเด็กที่สาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่ เด็กที่หนึ่งเป็นกองการ์ดกองแรกนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆเนาะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้ หรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในชีวิตเท่านั้น เพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะเพื่อนๆเนาะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ เกิดจากอากัปกิริยาของเรานะคะ ที่นักจิตรกรได้วาดภาพไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ มันมีความขลังและ มีมนตราในพลังงานหน้าไพ่ยิปซีนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูนะคะสถานการณ์ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับเรานะคะ ผ่านพลังงานหน้าไพ่ ใบแรกหนึ่งเหรียญ ตามด้วย The Sun ว้าว ได้พลังงานดีมากๆเพื่อนๆ ตามด้วย The Chariot แล้วก็แปดถ้วย The Hermit นะคะเนาะ ช่องของความรักนะคะ แม่หมอขอเปิดพลังงานหน้าไพ่เนาะ ถ้าเป็นช่องของความรักคุณได้ ห้าดาบ ตามด้วย สิบเหรียญ The Lover สามไม้เท้า แล้วก็สามเหรียญนะคะเพื่อนๆเนาะ สถานการณ์เพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ หรือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แม่หมอต้องบอกว่านะ หากเพื่อนๆคนใดนะคะ ที่คุณมีประเด็นในเรื่องของความรักนะ อย่างอื่นนะคะ แม่หมอคิดว่านะ คนที่คุณรักเนี่ย ถ้าเขา กับคุณเนี่ยมีปัญหาถึงขั้นเดินหันหลังจากกันไป นะหรือบางคู่บางกรณีที่เข้ามารับชมรับฟังเด็กนี้และเลือกนะคะเนาะ คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีการนิ่งเงียบไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนานแล้วนะคะหรือบางท่านอาจจะยังไม่กี่วันนะแต่ว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้นนะคะมันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เหมือนคนเอาแต่ใจแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะเนาะ เอ่อแล้วก็มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งเป็นคนที่เงียบนะคะเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงเป็นคนที่เราเนี่ยเข้าถึงจิตใจเขาได้ยากนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้น มันอาจจะมีเรื่องของระยะทางด้วยแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะ การโยกย้ายนะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะนะแล้วก็คนคนนี้นะคะคู่กรณีของเราเนี่ยหรือพลังงานเป็นตัวตนของเราเองก็ได้นะคะนะมันมีความอ่อนแออ่อนไหวอ่อนโยนเซนซิทีฟแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะแต่ว่าภายนอกเนี่ยจะทำเหมือนเข้มแข็งไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะนิ่งๆเงียบๆนะเธอไม่พูดกับฉันฉันก็ไม่พูดกับเธอประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่า มีการงอนมีการต้องง้อกันนะแต่ทีนี้สถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักนี้นะคะเนาะแม่หมอคิดว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขาเนี่ยนะที่นิ่งเงียบที่ห่างหายกันไปเนี่ยเดี๋ยวจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกนะไพ่ของสามเหรียญบ่งบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเขาเรียกว่าไปไปมามากับกับเข้าเข้าออกออกนะคะเนาะแต่ว่ามันยังอาจจะ อ่ะไม่มาเติมเต็มถึงขั้นสี่ไม้เท้านะคะมันอาจจะเป็นในระดับ เขาเรียกว่าลักษณะที่ว่าเป็นสามไม้เท้าก่อนนะคนคนนี้นะคะเนาะบางครั้งอ่ะ เอฟ ซี ของแม่หมออาจจะเป็นคนที่เป็นคนคิดมากคิดเยอะในเรื่องของครอบครัวนะอยากได้ความมั่นคงอ่าอยากได้อะไรที่มันให้เราเต็มสิบนะคะแต่มันไม่ได้นะเมื่อมันไม่ได้นะคะสถานการณ์เนี้ยมันก็มีการแบบ ดื้อใส่กันนะประเภทว่าถ้าดื้อก็เรียกว่าดื้อหัวชนฝาไม่ยอมกันทั้งสิ้นประมาณนี้นะคะเนาะแล้วคุณกับเขาก็มีประเด็นมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าพลังงานนี้เดี๋ยวก็ได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันนะคะเนาะ คนคนนี้เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อการเดินทางการสื่อสารการติดต่อนะคะบางคนติดต่อระหว่างประเทศติดต่อต่างจังหวัดนะคะหรือว่า เอ่อเป็นคนที่เก่งในเรื่องของศิลปะนะคะมีหัวศิลป์ชอบงานด้านวรรณคดีนะคะหรือบทประพันธ์ต่างๆได้นะคะคนคนนี้แม่หมอต้องบอกว่านะคะเนาะดวงชะตาของคุณกับเขาเนี่ยนะในอนาคตภายภาคหน้านะคะพลังงานของ The Sun เกิดขึ้นณตอนนี้หากมีประเด็นมีปัญหานะคะแต่ว่าในอนาคตภายภาคหน้านะคะดวงชะตาของคุณกับเขาเนี่ยจะเจอแสงสว่างนะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะนะแล้วก็สถานการณ์ที่คุณกับเขาได้เจอเจอบางท่านถ้า อยู่ในสถานการณ์ของคนที่เคยเป็นครอบครัวกันนะคะ แล้วมีประเด็นมีปัญหา อาจจะมีเรื่องของเด็กๆนะที่เข้ามาเป็นตัวเชื่อมโยงให้คุณเนี่ยกับเขาได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สถานการณ์นี้นะคะเนาะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนะ สิ่งที่คุณจะได้เจอเจอคือในเรื่องของคู่ครอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของโชคลาภนะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้คุณมีโอกาสที่จะมีการเงินนะคะเข้ามา หรือว่าการเสี่ยงโชคที่ดีนะคะนะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องงาน งานที่มันดูซบเซาหรือเงียบหายไปนะคะ จะมีออเดอร์เข้ามาติดต่อนะคะทำให้คุณเนี่ยมีงานมากขึ้น มีเงินมากขึ้นนั่นเองนะคะเนาะ แม่หมอก็เห็นพลังงานนะคะนะ สำหรับคนรักนะคะ เพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ธาตุดินก็อยู่ในกลุ่มของเอ่อ ชาวมังกรพฤษภกันได้นะคะเพื่อนเนาะ แล้วก็เป็นชาวธาตุลมที่โดดเด่นนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูนะคะเพื่อนเนาะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะนะ แล้วก็วันพุธได้นะคะ หรือเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะเพื่อนเนาะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนประเภทว่านะ รักบ้านนะคะ เขาจริงๆเขาไม่อยากจะจากบ้านไปไหน ถ้าอยู่บ้านก็ชอบดูแล มีสวนก็แต่งสวนประมาณนี้นะ แต่ว่าดวงชะตาของเขามันเหมือนคนมีกรรม เขาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ต้องจากที่อยู่แล้วถึงจะได้ดีนะคะ แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะ วันนี้แม่หมอก็บ๊ายบายนะคะ เป็นกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกเด็กที่หนึ่งนะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของความรักและของเรื่องโชคลาภนะคะ ขอให้สมหวังทุกๆสิ่งนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนะคะ ในหัวข้อปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะเนาะ แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทวดาประจำตัวเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนะคะเนาะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้ หรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเนาะ อืม พลังงานนะคะเนาะ เกิดขึ้นนะ ถือว่าฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในชีวิตเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ขอดูนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในเร็วๆนี้ Seven of Cups เจ็ดถ้วย Empress นะคะเพื่อนๆ ตามด้วย สี่ดาบ สองเหรียญ แม่หมอคิดว่านะคะ กรณีนี้ถ้าเป็นปาฏิหาริย์ในเรื่องของความรัก สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กนี้นะคะนะมันมีพลังงานของ โซ่พันธนาการ The Devil แม่หมอคิดว่ามันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะ เหมือน เอ่อเขาโหดร้ายกับเราแม่หมอคิดว่านะคนคนนี้นะคะเนาะ อขอดูนะคะนะว่า คุณเจอสถานการณ์ใดปาฏิหาริย์ใดนะในเรื่องของความรัก หนึ่งถ้วย The Lover The Magician นะคะเพื่อนๆ ตามด้วยอัศวินถือถ้วย แล้วก็ เจ็ดไม้เท้านะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะแม่หมอคิดว่านะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะในเรื่องของความรักนะคะนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ ในเรื่องของความรักถ้าเรานะคะนะกำลังคุยกำลังคบกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่นะคะ เอฟ ซี ของแม่หมอนะถ้าประเด็นนี้นะคะณตอนนี้ถ้าคุณกับเขา ไม่ได้คุยไม่ได้พูดไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะพลังงานของสี่ดาบบ่งบอกว่าอาจจะมีการนิ่งการไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันสักระยะหนึ่งแล้วนะคะนะแต่ว่าโซ่พันธนาการที่มันยังยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณและเขาเนี่ยมันยังมีอยู่ นะคะ ความหลงไหลได้ปลื้มนะคะแล้วก็พลังงานเคมีที่มันดึงดูดกันเนี่ยมันยังมีอยู่นะคะแม่หมอคิดว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นก็คือนะคะ คนคนนี้นะคะเขามีสิทธิ์ที่จะกลับมานะคะสานสัมพันธ์กับคุณอีกเพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะคุณสามารถเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็น The Empress ของเขาคุณเป็นราชินีที่มีความเก่งในทุกๆด้านนะคะเนาะมีความพร้อมสรรพในทุกๆด้านบางท่านนะคะเก่งงานนอกงานในบ้าน มีความสวยสดงดงามแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะ แล้วก็สถานการณ์เนี้ยนะคะนะเป็นไปได้ว่านะคะในเรื่องของความรัก นะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สองนี้นะคะนะ ถ้าเป็นความรักที่เข้ามาใหม่ๆนะคะนะคนรักใหม่เลยคุณจะเจอปาฏิหาริย์ที่เขาเรียกว่าคู่ที่มันมองตาแล้วรู้ใจนะคะเจอความรักที่เจอปุ๊บ spark ปั๊บเหมือนคนในอดีตชาตินะคู่ The Lover ก็คือคู่ที่คุณกับเขาเนี่ยเคยสานสัมพันธ์กันมามันมีความผูกพันกันตั้งแต่ในอดีตนะคะเนาะคนคนนี้เขาจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คุณนะคะแล้วก็สถานการณ์นี้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคก่อนนะคะนะอาจจะมีเรื่องของระยะทางเรื่องของการทำงานเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ แต่ว่าทั้งคุณและเขานะต่างเป็นคนที่ถ้าเจอกันปุ๊บอะมันเหมือนเคมีที่มันดึงดูดนะคะ ถูกตาต้องใจนะ มองทีแรกๆเราอาจจะมองว่าเขาเป็นคนกระล่อนหรือคนเจ้าชู้ เป็นคนลื่นไหลนะคะ จับต้องได้ยาก แต่จริงๆคนคนนี้เขาเป็นคน friendly แม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ เป็นคนอัธยาศัยดี พูดจาดีเข้าได้กับทุกๆคน แต่ถ้ารักใครรักจริง คนคนนี้เป็นคนขยันมากๆนะคะเนาะ เขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การค้าขายนะคะเนาะ นายหน้าค้ำประกันนี่หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะคะ ได้หมดคนคนนี้นะ เป็นคนเก่งทุกๆด้าน เป็นคนไหวพริบปฏิภาณยอดเยี่ยม เซนส์ดีที่สุดคนคนนี้นะคะเนาะ แล้วก็ความสามารถของเขาในหลายๆด้านทำให้เราถูกตาต้องใจได้นะคะ ประเด็นนี้ก็คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นก็คือคนรักใหม่ แต่ถ้าประเด็นคนรักเก่า หรือว่าคนที่คุณเคยคบ แล้วมันรู้สึกเหมือน เขามองดูโหดร้าย มองดูเหมือนนิ่งเงียบนะคะ ห่างหายกันไป หรือคนที่เราคบอยู่ถ้าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่ก่อนแล้วนะ โซ่พันธนาการที่ยังยึดเหนี่ยวตัวตนของเขานะคะนะ คนคนนี้เขาต้องเคลียร์หรือเขาต้องตัดจบเรื่องราวของเขาเสียก่อนนะคะ แต่ณตอนนี้บางท่านที่คบกับคนที่เขานะมีประเด็นเหล่านี้เขาอาจจะมังยังไม่เคลียร์ตัวเองนะคะ แล้วก็ทำเหมือนนิ่งไม่พูดไม่คุยนะคะนะ แต่ว่า เอฟ ซี ของแม่หมอมีพลังงานที่มันดึงดูดเขาให้เข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะคะเนาะ คนคนนี้ที่เกี่ยวข้องนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ อาจจะอยู่ในกลุ่มของ อ่าชาวธาตุน้ำได้นะคะเพื่อนๆเนาะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟก็อยู่ในกลุ่มของเมษสิงห์ธนูนะคะนะ คนคนนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ สมหวังทุกๆสิ่งนะคะเนาะ ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งรักเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องดีๆ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกับ กล่องการ์ดกล่องที่สามต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามนะคะ ในหัวข้อปาฏิหาริย์แห่งรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะเนาะแม่หมอก็ขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอนะคะ พลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา หรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเนาะสถานการณ์นี้นะ ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขอดูนะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ นะคะเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้น Six of Pentacles หกเหรียญ ตามด้วย Knight of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆ อัศวินถือเหรียญเนาะ แล้วก็ สี่เหรียญ โอ้ย เหรียญเยอะมากๆเพื่อนๆ King of Wands ราชาผู้ถือไม้เท้า ตามด้วย The Lover The Lover เกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์ในเรื่องของความรัก หนึ่งดาบ The World อ๋อ Ace of Swords นะคะเพื่อนๆเนาะ Wheel of Fortune แล้วก็ เก้าดาบนะ สถานการณ์ความรักของเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามนะคะ แม่หมอคิดว่าปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้นะ อืม ถ้าหากท่านใดนะคะที่คุณมีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะ บางท่านตัดจบเลิกรากับคนรักห่างหายกันไป แต่มันยังกอดเก็บความรู้สึกนะ เอ่อ ในความคิดของเราเนี่ย มันเหมือนทำไมยังยึดติดนะคะเนาะ เอฟ ซี ของแม่หมอบอกว่าแม่หมอคะนะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันสักระยะ แต่ทำไมยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ สถานการณ์นี้บ่งบอกว่าตัวตนของเรานะคะ คนที่เรายัง เอ่อ มีความรู้สึกดีๆ ยังยึดติดเขาอยู่นี่นะ ยังกอดเก็บเขาไว้นี่นะคะเนาะ คนคนนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะ และการกลับมาครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายให้พลังงานของ เอ่อการให้และผู้ให้ที่เกิดขึ้นนะคะเนาะ ไพ่ของหกเหรียญนะคะ ถ้าเขาเคยอุปถัมภ์ค้ำชูเรา คนคนนี้จะกลับมาอุปถัมภ์เช่นเดิมนะคะเพื่อนๆนะ กรณีนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคนคนนี้เราเคยช่วยเหลือเขานะคะ ความหวังดีการช่วยเหลือของเราก็ยังรอเขาอยู่นะ ยังอยากจะช่วยเหลือนะคะเนาะ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะคะนะ เอ่อ เป็นคนมีเมตตาชอบช่วยเหลือนะคะ ถ้าเปรียบเสมือนว่าถ้าเป็นท่านชายเขาเรียกว่า เอ่อ ผู้ชายคือ เอ่อ หนุ่มใหญ่ใจดีนะคะ หน้ามาดนิ่งๆ น่า น่าดูอมยิ้มมาเพื่อนๆเนาะ อาจจะหุ่นประมาณ เอ่อ ล่ำๆสักนิดหนึ่ง หรือว่าสามารถเป็นคนผิวดำแดงผอมสูง แต่ว่านะคะ ลักษณะที่โดดเด่นแม่หมออาจคิดว่าเขาอาจจะดูหุ่นแมนๆ ล่ำๆสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะนะ แล้วก็ดวงชะตาของเขานะ ระหว่างความรักของคุณกับเขาเนี่ยถ้ามันมีประเด็นในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าเราสามคนหรือว่ามือที่สามนะคะ มันทำให้เราทุกข์ใจเจ็บปวดใจในเรื่องของความรักนะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้วนกลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง หรือวนกลับมาเคลียร์มาคุยกรณีที่มีประเด็นนะคะ ณ อันดับแรกนะ เพราะไพ่ The World เกิดขึ้นนะคะการต่อสู้ การฟาดฟัน การทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แต่ผลสุดท้ายเมื่อเวลานั้นมาถึง ไพ่ของ The Wheel of Fortune บ่งบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันยังมีอะไรที่มันผูกพัน มันมีอะไรที่มันเป็นโซ่เสน่หาหรือสายสัมพันธ์ที่มันตัดจบหรือเลิกรากันได้ยาก ต่อให้ดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะนะ ความรักมันถึงที่ ดิ่งลงไปต่ำสุด แต่ผลสุดท้ายนะคะ มันก็ยังกลับมาเป็น คนที่รักคนที่รู้จักกันได้เหมือนเดิมนะคะนะ การต่อสู้ระดับเหือดขึ้นคอนะคะนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่สามในเรื่องของความรักแต่สิ่งที่คุณ ยังกอดเก็บไว้สิ่งที่คุณยังเหนียวแน่นในเรื่องของความรักจะส่งผลสำเร็จนะคะนะ คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความรักจากที่คุณณตอนนี้บางท่านนะคะคิดมากคิดเยอะนะ ในเรื่องของความรักเดี๋ยวมันจะมีปาฏิหาริย์เข้ามานะคะทำให้คุณสมหวังในเรื่องของความรัก กรณีนี้นะคะนะสามารถเป็นคนรักเดิมคนรักเก่าที่คุณเคยสานสัมพันธ์แล้วห่างหายกันไปได้หรือเป็นความรักครั้งใหม่เลยที่คุณจะได้เจอเจอเป็นคนที่เจอแล้วรู้สึกมันผูกพันทั้งที่คุณไม่รู้จักกันนะคะแต่ว่ามันผูกพันเหมือนคนที่รู้จักกันมาก่อนนะคะนะเขาอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมได้นะคะเพื่อนๆนะก็อยู่ในกลุ่มของเมถุนตุลกุมเป็นชาวธาตุ ดินได้ด้วยนะคะมังกรพฤษภกันนะคะแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเพื่อนเนาะสำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะถ้าเป็นคนใหม่ก็ขอให้เจอคนที่ใช่คนที่คุณรัก แล้วรู้สึกมันผูกพันนะคะเนาะเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะแล้วถ้าเป็นคนเก่าก็ขอให้กลับมาทำให้เรามีความสุขนะคะ สมหวังในทุกๆสิ่งนะคะเนาะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ